สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับลุงดำ YouTube อีกครั้งนะครับ วันนี้ลุงดำ YouTube จะมาเปลี่ยนน้ำหม้อน้ำของ TOYOTA SPORT CRUISER คันนี้นะครับ ตอนนี้ลุงดำวอร์มเครื่องให้ น้ำมันอุ่นสักพักหนึ่ง จับท่อนี่อุ่นนะครับ จับหม้อน้ำนี่อุ่นร้อนหน่อยๆนะครับ เราก็ไปดับเครื่อง ดับเครื่องเสร็จนี่เปิดฝาหม้อน้ำ เดี๋ยวเราจะ เดินน้ำออกโดยการขันน็อตหางปลานะครับ อยู่ใต้หม้อน้ำนู้นขาวๆนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับที่ไฟส่อง ก็ต้องมุดหน่อยครับ น็อตหางปลาพลาสติกสีขาวๆเดี๋ยวผมจะมุดไป เดินน้ำออกคลายน็อตเดินน้ำออกครับ เราก็แกะ หม้อพักน้ำออกมาล้างด้วย โอ้โห เต็มเลย น้ำยาหล่อเด่นน้ำยา คูลแลนต์เดิมหล่อเย็นเดิม สีนี้ฮะสีสวย แล้วน้ำก็ยังไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่ เอ๊ะเราทำไมต้องรีบเปลี่ยน อยากเปลี่ยนนะครับ เสร็จแล้วปิดน็อตหางปลาอีกครั้งครับ ปิดเบาๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเติมน้ำอีกครั้งหนึ่ง กินน้ำจุมากครับหม้อเขาใหญ่เครื่องเขาใหญ่ เติมให้เต็มแล้วครับ ปิดฝา แล้วก็สตาร์ทเครื่องอีกรอบหนึ่ง สัก 2-3 นาทีครับ นี่เป็ดไปสักหน่อยครับ ผสมน้ำด้วยนะ กลัวมันแรงไป เดี๋ยวเราตั้งทิ้งไว้ครับ เดี๋ยวเราไปล้างหม้อน้ำต่อ โอเคครับดับเครื่องนี่ติดนานไปแล้ว อันนี้ก็เดนน้ำทิ้งให้หมดครับ อีก ปิดกลับครับ เดี๋ยวนี้ใส่น้ำยาล้างหม้อน้ำไปด้วยครับ ใส่ไปให้หมดขวดครับ นี่ผมจะพยายามไม่เห็นยี่ห้อนะครับเพราะผมไม่ได้ ค่าสปอนเซอร์ แต่เห็นว่าแวบๆก็ไม่เป็นไรมั้งครับ หมดขวดนะครับ แต่เราเติมน้ำลงไปให้ เต็ม เต็มแล้วก็ปิดฝาหม้อน้ำ สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ 10-20 นาทีครับ ผมว่าหม้อน้ำผมไม่ค่อยดีแล้วล่ะครับเนี่ยมันรอยซึมๆเยอะไปหมด ปิดเครื่องแล้วครับ20 กว่านาทีแล้วเดี๋ยวมันทะลุนะ ไม่รู้คิดถูกหรือคิดผิดนะครับงานนี้ที่มาล้างแทนที่จะเปลี่ยน เพราะว่าหม้อน้ำตัวนี้มันเก่ามากแล้ว แต่แล้วเราก็ถ่ายน้ำทิ้งครับ ฟองฟัดเลยท่านผู้ชม อย่าลืมเปิดฝาหม้อน้ำด้วยครับ ถึงเขาก็สะอาดนะ หน้าสัมผัสก็สวยครับ แต่สภาพหม้อน้ำนี่ อันนี้หม้อน้ำพลาสติกติดรถมา นานมากแล้ว18 ปีแล้ว โคแต่ละทนนะฮะ อันนี้ก็เป็นร่องรอยซึมๆ ก็ยังใช้อยู่เพราะว่าไม่ได้วิ่งไปไหนไกลช่วงนี้เดี๋ยวสักพักก็เปลี่ยนทิ้งแล้วครับ เที่ยวนี้ทำไมน้ำหมดไวจัง อันนี้เดี๋ยวเรากรอกน้ำประปาครับไล่น้ำกรด ไล่น้ำกรดทิ้งออกไปให้หมดน้ำกรดที่เติมไปตอนแรกนะครับ อัดน้ำประปาเข้าไปแล้วครับความดันจะสูงมากครับเดี๋ยวทะลุ เนี่ยครับฟองฟอดออกมาเลย รีท่อเดนด้วยครับเพราะว่าให้น้ำเขาเข้าไปในเซอร์เข้าไปเซอร์ในเครื่องด้วย ช่วงนี้ผมจะสตาร์ทเครื่องช่วยให้ ปั๊มของเครื่องยนต์นี้อัดน้ำเข้าไปในเครื่องยนต์ด้วยครับปั๊มอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นี่คือปั๊ม น้ำจาก ข้างล่างของหม้อน้ำเนี่ยมาเข้าตรงนี้ฮะ เนี่ย ท่อโค้งๆนี่ครับเข้าเครื่องตรงนี้ เข้าเครื่องตรงนี้แล้วก็ มาที่ปั๊มน้ำปั๊มน้ำอัดออกท่อนี้ครับ อัดออกท่อนี้เข้ามานี่ครับ ก็วนอยู่อย่างนี้ครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องครับ เป็นการล้างระบบให้หมดจดนะฮะ เอาน้ำยาล้างออกให้หมด สีน้ำประมาณนี้ครับ เร่งเครื่องช่วยเป็นระยะ ดูสีน้ำนี่ครับ40 นาทีแล้วประมาณ โอ้แจ๋วแล้วนี่ ไปได้แล้วครับ สีขาวเลย เดี๋ยวปิดเครื่องครับ ปิดเครื่องแล้วปล่อยให้น้ำเขาเดินให้ออกให้หมด เพราะเราเปิดหรี่ไว้ให้เขาพุ่งออกท่อเดนนะครับ เพื่อที่จะอัดน้ำไปทางห้องเครื่องบ้าง โอเคแล้วครับ เนี่ยน้ำใสแล้ว พอดีเลยสายยาง ครับ อันนี้ปล่อยให้เขาเดินทิ้งออกให้หมด มาดู ผมแช่ไว้ โอ้ พอได้พอได้ ก็ไม่เท่าไหร่แต่ก็ได้คงได้แค่นี้ฮะ ก็ยังมีคราบอยู่บ้าง ล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่กลับ เดี๋ยวค่อยเติมน้ำครับ อันนี้น้ำเดินหมดแล้วมั้ง หมดแล้วครับ นิดหน่อยเดี๋ยวกันนี้เราเดี๋ยว เรากวด ถังปลาเข้าไป แล้วเดี๋ยวเติม น้ำอีกรอบ เติมน้ำเข้าระบบครับ ปิดถังปลาแน่นด้วยมือครับ เติมน้ำที่ไม่มีคลอรีนนะครับเข้าระบบ เต็มครับ อันนี้ฝาใหม่ครับเพิ่งเปลี่ยน108 kPa ติดเครื่องครับ โอเค 4-5 นาทีแล้วครับเยอะไปละ ดับเครื่อง เดินน้ำทิ้งเป็นครั้งสุดท้าย ทีนี้อะไรออกมามั่งก็ไม่รู้ <laughs> น้ำแดงขึ้นหน่อยหนึ่ง มีตะกันด้วย ก็ยังไม่หมดดีเนาะไม่ 100% แล้วครับ ก็กรอกน้ำไหลผ่านหน่อย เสร็จแล้วปิดเลยครับ ปิดให้แน่นด้วยมือครับ สุดท้ายแล้วนะครับการที่เติมน้ำครับ สีเขียวมรกตดีเหลือเกิน เติมน้ำยาคูลแลนต์ลงไปครับ หมดขวด เหลือเศษไว้ใส่หม้อพักหน่อย เดี๋ยวผสมน้ำเอา เสร็จแล้วเติมน้ำ เพิ่มไปให้เต็ม เต็มแล้วครับ ปิดฝาดีครับ เติมน้ำหม้อพักให้เต็มด้วยครับ เสียดายน้ำยาครับ เลยเอฟมานิ้วหนึ่งครับ พอครับ ปิดครับ เช็คสุดท้ายครับ จบครับสตาร์ทเครื่อง ครั้งสุดท้ายครับท่านผู้ชม เช็คสุดท้ายว่ารั่วหรือเปล่าฮะ โอเค ท่านผู้ชมครับจะล้างหม้อน้ำ จะล้างแผงรังผึ้งก็ไม่กล้าฉีดครับเพราะว่ามันเก่าแล้ว ฉีดไปทะลุพอดีเลย แต่แผงคอนเดนเซอร์แอร์น่าจะพอฉีดได้ครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับเช็ค ไม่ร่วงไม่หยดครับ ก็ ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมติดตามคลิปของลุงดำ YouTube คลิปหน้าต่อๆไปนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงดำด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ